สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านมาชม สวนหมามุ่ยอินเดียนะครับของกำพลฟาร์ม ซึ่งถึงเวลาจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับตอนนี้ หมามุ่ยอินเดียก็ได้ประมาณ6 เดือนนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ฝักแห้งนะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปชมนะครับ ตอนนี้ถึง6 เดือนแล้วนะครับ ฝักก็เริ่มแห้ง เดี๋ยวพาท่านเก็บนะครับ นี่นะ ฝักแห้งแล้วนะครับสามารถเก็บได้เลยนะครับ ก็ใช้มือนะครับ ฝักจะแห้งไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า บางรุ่น ก็จะ ปลูกนะครับ ปลูกช้ากว่าแล้วก็เอารุ่นที่ ปลูกก่อนนะครับก็เก็บได้เลยนะครับ ก็ใช้มือ นะครับ เก็บได้เลย ไม่ต้องใช้ถุงมือนะครับเพราะพันไม่คัน ตอนนี้ก็มีอยู่2รุ่นนะครับรุ่นที่ปลูกเดือน มีนานะ ปลายเดือนมีนากับรุ่นที่ปลายเดือนเมษายนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เพราะฝักแห้งแล้วนะครับเสียงดังแก๊กแก๊กนะครับ เราก็สามารถเก็บนะครับ วางก่อนนะครับ หมามุ่ยที่ โตเต็มที่นะครับก็จะฝักแห้ง สามารถเก็บเกี่ยวได้คือช่วง6 เดือนนะครับแล้วก็บิดนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บ นะครับช่วงฤดูฝน มันก็จะ แห้งช้านะครับเพราะว่าฝนตก เราก็ต้องดูว่า ฝั่งไหนแห้งนะครับก็เก็บได้เลยนะครับ ดูจากตรง นี่ฮะเครือฝักมันจะแห้งด้วยนะครับเราสามารถดึงได้เลย คิดว่าจะเก็บได้ประมาณเกือบ200 โลนะครับอาทิตย์นี้ ฝักที่แห้งนะครับจะ แห้งไม่เท่ากันนะครับเราต้องเก็บ อาทิตย์หน้าก็ได้อีก200 โล อาทิตย์ต่อไปก็อีก200 โลนะครับ นี่ฮะฝักแห้งแล้วนะครับเสียงดัง แก๊ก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 นะครับเราสามารถ บิดแล้วก็เก็บได้เลยนะครับ สังเกตได้ง่าย เถาวัลย์จะแห้งนะครับ เราก็รู้ว่ามันฝักก็แห้งด้วย เราก็เก็บได้เลยครับดึงได้เลย เถาวัลย์แห้งแล้วนะครับ แต่เยอะเลยฮะ นี่ก็เกือบครึ่งกิโลแล้ว ผมต้องใช้ ถุงกระสอบนะครับมาเก็บ แล้วใช้ถังนะครับ วันนี้น่าจะได้เกือบ100 โล200 โลนะครับ อาทิตย์หน้าก็อีก200นะครับ เพราะว่าฝัก ยังไม่แห้งก็มีนะครับ ฝักที่ยัง ไม่สุกเต็มที่นะครับยังไม่แห้ง นะครับ หมามุ่ยสังเกตได้ง่ายคือ ถ้าฝักไม่แห้งเราไม่เก็บนะครับ ถ้าฝักในแห้ง ผลในแห้ง เก็บนะครับ ต้องให้ฝักแห้งก่อนนะครับ นี่คือเทคนิคการ เก็บ ผลหมามุ่ยนะครับ ถึงจะเป็น สมุนไพรที่ดีนะครับ นะฮะเยอะเลย นะครับ สามารถเก็บแล้วก็นำไปตากได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทริปนี้ทริป ชมสวนแล้วก็เก็บฝักที่แห้งนะครับ เพื่อนำไปตากเป็นยาสมุนไพรนะครับ ติดตามทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ